อ๋อฮอฮอฮอคลิปนี้เป็นไอเดนเหมือนเดิมนะจ๊ะ แต่ขอให้ใส่หูฟังอย่าหาว่าไม่เตือนเตือนเตือน
เออเนี่ย
ไปเลย
เลยจริงๆแบบแบบ อยากได้ skin เอ่อ skin เอ่อของนักมายากลอะที่เป็นที่มันคอสเพลย์เป็นแจ็คอะ
อืม อยากคนเขาเป็นแจ็ค
skin นั้นนานมากเลยอะมันต้องแบบเหมือนวันฮาโลวีนแล้วก็แบบต้องรอด้วยอะ
อ๋อ อ๋ออ๋อเห็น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 
ใช่ไหมแกยังทันสมัยนั้นใช่ไหม แกยังทันสมัยที่อ่าที่มันยังมีอ่า skin อะไรวะ skin ของนักมายากลที่เขาไป ไปคอสเพลย์เป็นตัวแจ็คอะ
อ่า
ไม่ได้ว่า skin ไหนอะ แต่จำฮันเป็นฮันตัวใหม่ละ
อืม เฮ้ย
สงสัยเราน่าจะได้จุกฮันตัวใหม่แบบว่าแบบเบิ่มๆแล้ว
อ้าวคราวนี้ตา
เล่นไปเล่นมาก็จุก
ตานี้ฮันตัวใหม่เหมือนกันใช่ไหม
เออใช่ใช่
ว้ายพี่น้ำหอมค่ะมาจากไหนหนู
เวรกรรม
มัน
<laughs>
ตกใจหมดเลยเฮ้ยมาไม่ให้
อยู่กับเขามันอยู่กับเขา มันอยู่กับเขา
อืม
ซุ้มไม่ให้เสียงไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว
ฮันตัวใหม่เนี่ยมันโกงอย่างหนึ่งก็คือแบบไม้มันยังไม่ถึงตัวเราเลยอะแล้วมันอยู่ไกลเรามากเงี้ยแล้วมันก็ไปตีโดนเรา
ปั่นไฟไปคนเดียวเล ย
เชี่ยลูกแกลูก้าแอบแล้วมันมันไม่เห็นอะ
น่ากลัวแต่แต่แต่ก็ไม่เป็นไรก็ยังดีเนาะมะเร็ง
เฮ้ยมันไม่เห็นจริงอะ
มะเร็งของเรา ลูกแก้เป็นเป็นมะเร็งของเราเราเราจะเก็บเขาไว้ ปั่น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  เธอจู้อยู่เหรอ
เออเออ
ไว้ ตอนนี้เครื่องเราจะเสร็จแล้ว อีกไม่นาน อุ๊ย
วิตีข้ามหน้าต่างได้ด้วยเหรอวะ
อะไร hunter ข้ามหน้าต่างได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่มันตีข้าม
อ๋อใช่มันตีข้ามได้ขนาดขนาดตีโดน ตียังตายเมื่อกี้มันยังตีโดนเขาเลย
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อตัวเขาก็ตีได้เหมือนกันนี่หว่า
อือฮึ
อยาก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 เขาไม่อยากเป็นเกมพายน้ำว่ะมันเล่นยากจริงๆ
พายน้ำอะเล่นยากแต่โกง
คือส่วนใหญ่คือเดี๋ยว คือเดี๋ยว คือเดี๋ยวนี้มันมีแต่คนแบบว่าแบบ แบบจุกพายน้ำเป็นแล้วไง
อืม ฮันตัวใหม่
กีชานี่ยิ่งไปกว่าเดิมอ่ะกีชานี่จุกโคตรง่ายอ่ะ
อืมฮันตัวใหม่เราเล็งอยู่ไว้
แค่หลบผีเสื้อก็ได้แล้วอ่ะ
อืม เราปั่น แหวะไหนๆก็ปั่นช็อตแล้ววิ่งไปหาเลยแล้วกัน
ไปช่วยลูก้ายังไงดีว่าตายละตัวปั่นเราตายตอนแรกอ่ะ
ช่วยที
อุ้ยมีคนถ่วงเวลาให้คนไปช่วยด้วยแหละ
อุ้ยโดนเทอร์เลอร์
โอ๊ย ไม่นะ
อีกละโดนเทอร์เลอร์อีกละ
ไม่นะโทโร่มันมีอยู่จริง ฮิวแบบสวยๆ
ยังไม่เต็มเลย เพราะว่าเขาต้องวนเพื่อที่ไปเก็บนกอะ
มันกำลังมานะเธอ
เหรอ
มาหาสาวน้อย
ตอนนั้นโดนหลังโดนฟาดหลังไปทีนึงบั้ม
หลังหัก
ไฮกิลูก้าน่าจะทันเฟสแหละ แต่น่าจะโดนเร่งเฟสมากกว่า
อืม ใช่ เดี๋ยวเธอปั่น โอเค เครื่องนี้จะเสร็จแล้วจะช่วย เราจะไปช่วยเอง
คุกใกล้ๆเห็นแล้ว
ว่ามีนางหวง กังมา ไม่ได้ใช้แล้วน้ำหอมกู ไปแม่ ไปแม่ ฮันเตอร์ เราช่วยเขาแล้วนะ
มันจะเกิดไปไหน
เวรกรรม เออ มาสิน้ำหอมเซียววิอะครับ
สวยสวยสวย
เห็นไหมเราบอกแล้วเราพัฒนาฝีมือ
เอาลูก้าอีกละ
อีนี่มันอวยเองไม่ต้องไปฟังมัน
เฮ้ยมันมันจะมันจะล่อตัวปั่นก่อนแรกเลยเหรอวะแล้วค่อยค่อยสาวน้อยใช่ไหมมันจะแบบว่าล่อตัวปั่นไวๆมาใช่ไหม
ก็ แต่ มันน่าจะเอาตัวปั่นก่อนแหละ เพราะว่า เขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าถ้ามันเป็นฉันอ่ะ ฉันก็เจอตัวปั่นก่อน
อ๋อลูก้าเป็น แต่ฉันไม่เจอตัวปั่นนี่
อืม สาวน้อยคือศพรายต่อไปสินะ
หัวบิงว่ะ
ซึ่ง ซึ่งซึ่ง
กระเป๋าสิ่งกู
ซึ่งมันอยู่กับเธอ <laughs> เครื่องนี้ที่เสร็จแล้ว เครื่องนี้ที่เสร็จแล้ว เครื่องเธอ เครื่องเมื่อกี้ที่ฉัน อันเนี้ยมันเสร็จยังนะ ไม่ได้ดู
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเค
เสร็จแล้ว
เครื่องตรงนี้ของเราก็กำลังจะเสร็จน่ะ เจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ละ
อุ้ย
เลขสวยนะเนี่ย
ดูดเลยเหรอ
วิอะไรอ่ะ ทำไม เขาดูดเลยเหรอ
มันดูดอะพี่
ดูดแรง
และคำพูดต่อไปทางเรา
แรงมาก
จะขออนุญาตเซ็นเซอร์เนื่องจากเป็นคำที่น่าจะติดเหลืองใน YouTube แหละ
เข้าไปเลยอะ ไม่ ได้สโลว์นะคือมันเข้าไปเลย
อุ้ยเข้าไปเลยเหรอ
เออ จุบเลย
คิดอะไรของคุณโอ๊ย ปวดหัว
ลงคลิปนี้แบนเกินแบนแน่ติดเหลือง
เหลือง ติดเหลือง
เซ็นเซอร์หมดแล้วจ้า
อุ๊ยเราจะไปเอาเขา เราจะไปเอาเครื่องนี้
โอ้ทำไมมันต้องเอาอะไรใกล้ๆเราด้วยวะ
โอเค เราต้องไปช่วย เธอปั่นเลยนะ น้ำหอมกูไม่ได้ใช้แล้ว เรากำลังจะมาช่วย
เราเราแบบ เฮ้ยเฮ้ยพี่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไม่นะน้ำหอมหนู ไม่นะ ไม่ กำ เขา เขาเป็นอะไร <laughs> เขาเป็นอะไรอ่ะ
เก็บนกอันสอง
เขาวนได้แบบ
เก็บนกหน่อยดิ
ช่วย อ้าว กดน้ำหอมไม่ได้หรอ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวฮิว อืมไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นอะไรเลย เธอมีนกไหม
มีอยู่
เออเดี๋ยวเอาไปช่วยเลยก็อ่ะ หืม
มันช่วยไม่ทัน
มันตายแล้วแหละง่ายๆ
ไอ้พวกอ้วนชั่ว
เอ๊ะ เอ๊ะ
กลัวบิงว่ะ
สยอง
อี
เรากำลังจะตาย เรากำลังจะตายปั่น เครื่องนี้ไม่มีคนปั่น เป็นยังไงบ้างฝั่งนั้น อาการดีไหม
เอ อ เป็นไง
ถ่วงเวลาไปนะเพิ่งได้ยี่สิบเจ็ดเอง
ปัง
โดนเทอร์เลอร์อ่ะอีกแล้ว move on จากเทอร์เลอร์ไม่ได้ รอหาหลุมรอก็ได้ไม่ต้องหาหลุมหรอกจริงๆอ่ะเคยไม่ได้นั่งสักเฟสเลย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนหันมาหันมาเพื่อนเพื่อนหนีแล้วหนีแล้ว เย้เติม
มันเห็น
มันเดินเดินตาม
มันเห็นเรา มันลาบูตองเสร็จแล้ว เกลียดอ่ะ เกลียดลาบูตองอ่ะ ไม่เอาได้ไหมอ่ะ เกลียดมากอ่ะ สวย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 วิ่ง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  เธอทำอะไร
Bruh.
เธอทำอะไร เธอทำอะไร
เราเราเราว่าเราควรยอมดีกว่า
เธอทำอะไร
เราว่าเราควรยอมแพ้ในรอบที่สิบล้าน
เธอทำอะไรของเธอ เมื่อกี้
เธอเธอรู้ป่ะตอนแรกฉันกะว่าฉันจะวิ่งสวน
แต่ก็ไม่ โอ้ my god เธอทำอะไรนะ
เออ
ไม่นะ โอ้ยงง
กดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยอยากได้ตังค์